กำเนิดมังกร อี พี ที่ เก้า นายท่านฉันชอบซินเทอริงของคุณมาก ถ้าหากนายท่านยินดีจะขายมันให้ฉันไม่เพียงแค่ได้ราคาที่น่าพอใจฉันยังมีรางวัลเพิ่มเติมให้อีกด้วยนะ แต่ชูเฉียนเย่เขาก็ไม่ได้สนใจข้อเสนอของนางในเมื่อคุณหยุดที่นี่แล้วเรามาคุยเรื่องธุรกิจอื่นกันจะดีกว่านะ คุณคิดว่าถ้าฉันจะซื้อชีวิตของคุณคุณต้องการกี่เหรียญพระเจ้าอย่างนั้นนะหรอ สองหมื่นเหรียญพระเจ้าเป็นไงคุณสนใจหรือเปล่านายท่านฉันพบว่านายท่านน่ารักมากน่ารักซะจนฉันทนไม่ไหวอยากจะฆ่านายท่านเต็มทีแล้วเอ๊ะยังไงกันเนี่ยจะฆ่ากันซะแล้วชูเฉียนเย่เขาก็ได้กล่าวออกไปในทันทีว่าเธอนี่มันไร้เดียงสาเกินไปแล้ว
นาย แต่
และเขาก็ได้ใช้พลังของตนเองทำร้ายนางไปในทันทีนางได้รับบาดเจ็บนางก็ได้ยอมแพ้ชูเฉียนเย่ไปในทันทีเช่นกัน
เมื่อนาง
และในเช้าวันต่อมาชูเฉียนเย่ก็ได้ไปหาแม่นางเฟิง แม่นางเฟิงคุณตื่นหรือยังฉันมี
แม่
สองพัน เหรียญพระเจ้าแล้วนะ ฉันกำลังจะมุ่งหน้าไปที่วัดสวรรค์คุณจะไปกับฉันไหมเมื่อแม่นางเฟิงออกมานางก็ได้ถามออกไปในทันทีว่าเหรียญพระเจ้ามากมายขนาดนั้นคุณไปได้มาจากการขายตัวเองอย่างนั้นนะหรอถึงขั้นขายตัวเองแต่กลับได้เงินมาแค่นี้เองมันไม่น้อยเกินไปหรอและนางไปโกรธแค้นอะไรมาละเนี่ยเมื่อชูเฉียนเย่เขาได้ยินแบบนั้นเขาก็ได้อธิบายเรื่องราวทั้งหมดให้แม่นางเฟิงฟังเมื่อแม่นางเฟิงเข้าใจเรื่องราวทุกอย่างเหล่านั้นในเวลาต่อมาทั้งสองคนก็ได้เดินทางไปที่วัดสวรรค์ด้วยกันเมื่อเดินทางมาถึงแล้วมันก็ได้มีชายหนุ่มคนหนึ่งเข้ามาทักทายพวกเขาคุณจะไปก็อดโดเมนอย่างนั้นนะหรอในนั้นมันอันตรายมากเลยนะพวกคุณจะไปกับพวกเราไหมล่ะไปถึงแล้วพวกเราค่อยดูแลกันและกันแม่นางเฟิงจึงได้ตอบออกไปในทันทีว่าได้เลยแต่คุณคู่ควรจะปกป้องฉันหรือเปล่าพวกคุณยังกล้ามารังควานฉันอีกฉันจะสอนให้พวกคุณรู้ว่าความเจ็บน่ะมันเป็นยังไงหืมแม่นางเฟิงน่ากลัวใช่ย่อยเลยนะเนี่ยในเวลาต่อมามันก็ได้มีท่านผู้เฒ่าคนหนึ่งกล่าวออกมาว่าใกล้ถึงเวลาแล้วล่ะฉันจะส่งตัวพวกคุณไปที่โดเมนของพระเจ้าที่นั่นมันอันตรายกว่าที่พวกคุณคิดทุกอย่างอยู่ที่ความสามารถของพวกคุณและในเวลาต่อมาทุกคนก็ได้ถูกส่งไปที่โดเมนของพระเจ้าเมื่อชูเฉินเย่กับแม่นางเฟิงกำลังจะเดินไปด้วยกันสองคนนั้นก็ได้ถูกชายหนุ่มคนหนึ่งมาขวางทางเอาไว้
และ ทำ และ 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 พวก เมื่อ ถ้า อือ และ แต่ และ
นี่คุณกำลังจะพยายามจะเอาชนะอยู่ใช่ไหมและในขณะนั้นเองท่านผู้เฒ่าก็ได้ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับกล่าวต้อนรับทุกคนซึ่งผู้เฒ่าผู้นี้ก็คือทูตสวรรค์แห่งตะวันออกทูตสวรรค์ก็ได้กล่าวออกมาว่าใครก็ตามที่สามารถเข้าสู่เมืองจักรวรรดิเพื่อฝึกความสามารถ
พร้อม ท่าน
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของนักรบ ซึ่งความแข็งแกร่งก็เกือบจะอยู่ที่ยอดสูงสุดของดินแดนสวรรค์ใต้เมืองหลวงของจักรพรรดิมีสองเมืองโบราณอันศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่นั่นมันก็มีโทเค็นอยู่มากมายมันสามารถปรับปรุงความแข็งแกร่งของทุกคนได้อย่างรวดเร็วมันก็มีเมืองสวรรค์อยู่แปดเมืองมีเมืองใหญ่และเมืองเล็กอยู่ร้อยเมืองกฎของการเอาชีวิตรอดก็คือผู้ที่อ่อนแออาจจะตกเป็นเหยื่อของผู้ที่แข็งแกร่งกว่าดังนั้นเมื่อทุกคนมาถึงที่นี่ครั้งแรกผมแนะนำว่าอย่าไปที่เมืองสวรรค์โดยตรงต้นไปที่เมืองเล็กๆก่อนหลังจากคุ้นเคยกับกฎเอาชีวิตรอดแล้วนั้นค่อยไปที่เมืองสวรรค์เอาล่ะฉันพูดไปหมดแล้วก่อนที่พวกคุณจะเข้าไปพวกคุณต้องจ่ายค่าธรรมเนียมการโอนในระหว่างนั้นสามคนเขาก็ได้แสดงอาการแปลกๆออกมาซึ่งมันก็มีแค่ชูเฉียนเย่กับแม่นางเฟิงเท่านั้นที่ไม่เป็นอะไรเอาล่ะนักรบคนอื่นได้ออกไปหมดแล้วไม่เลยเลยนี่พรสวรรค์ของพวกคุณที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้ความแข็งแกร่งของพวกคุณพวกคุณสามารถเข้าสู่เมืองสวรรค์ได้โดยตรงเลยล่ะและพวกคุณล่ะอยากจะไปหรือเปล่าซึ่งแม่นางเฟิงก็ได้ตอบตกลงไปในทันทีว่านางน่ะอยากจะไปท่านทูตสวรรค์ก็ได้พาทั้งสองคนเดินทางไปที่เมืองสวรรค์เมื่อเดินทางมาถึงแล้วทูตสวรรค์ก็ได้กล่าวออกมาว่าขอให้พวกคุณโชคดีหวังว่าเราจะได้พบกันในโอกาสหน้าอีกครั้งขณะที่ทั้งสองคนพากันเดินเข้าไปในเมืองนั้นมันก็ได้มีชายหนุ่มคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเย่เหล่าซานก็ได้รับรู้ว่ามีผู้ที่เข้ามาใหม่สองคนเขาจึงได้สะกดรอยตามทั้งสองคนไปในขณะที่เขากำลังมองหาทั้งสองคนนั้นชูเฉียนเย่ก็ได้ถามออกไปในทันทีว่าพวกคุณกำลังมองหาพวกเราอยู่อย่างนั้นนะหรอ
ภาย ที่นั่น ซึ่งมัน ซึ่ง ดัง เริ่ม เอา และ เอา ด้วย และ และ ขณะ เขา และ